สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว KAZZ Magazine ครับผม
สวัสดีครับ
บรรยากาศวันนี้นะครับที่ถ่ายแฟชั่นกับ KAZZ Magazine ครับจะเป็นธีม summer แน่นอนว่าแต่ละสีที่เราใส่กัน
อืม
ก็จะสีสันสดใสฉูดฉาดกันเลยทีเดียวครับผม
ใช่ครับผมก็บรรยากาศก็ร้อนมากนะฮะ
summer ใช่ไหม
summer ไงร้อน
ยังครับสตูดิโอแอร์เย็นฉ่ำเลย
<laughs> เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
นึกว่าหน้าร้อนเราไปถ่ายกลางแจ้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็สนุกสนานดีครับพวกเราก็จะถ่ายกันคนละประมาณสามชุดอะไรอย่างนี้
ใช่
สามชุด
ก็เราก็เปลี่ยนสลับคู่ไปวันนี้คู่กับคนนี้ถ่ายรวมถ่ายเดี่ยวถ่ายกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
รับรองว่าแซ่บครับต้องรีบซื้อนะครับ
ใช่ issue นี้รับรองว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอน
ครับผมเต๋าก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่าอย่าทำให้รักนะครับ ก็เป็นเพลงช้าเพลงแรกของเต๋าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่นะครับ เรื่องคู่ปรับสลับร่างทางช่องสามครับ แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับกำลังจะเปิดกล้องนะครับ เล่นกับพี่หมิวลลิตานะครับ เรื่องประโยคสัญญารักครับผม
อันนี้น่าดูมาก อันนี้น่าดูมาก
ครับผมสำหรับคชานะครับ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับ ชื่อเพลงว่าบ่ายสองครับ ยังไงก็ฝากติดตามซิงเกิลบ่ายสองด้วยฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มีผลงานละครนะฮะซิทคอมทางช่อง เก้า ครับโมเดิร์นไนน์ครับ ชื่อเรื่องว่า My Melody สามร้อยหกสิบ องศารักครับ ฝากติดตามก๊วยเจ๋งด้วยฮะ
ครับขอบคุณครับ
ของต้นนะครับก็มีซิงเกิลใหม่เพลง Come On นะครับเป็นเพลงเร็วเพลงแรกแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำซิงเกิลเพลงต่อไปอยู่ครับยังไงก็ติดตามด้วยใช่แล้ว
อ่า
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ